สวัสดีด้วยนะครับทุกคนครับผมซิวนะครับวันนี้จะหุ้ยวันนี้ผมจะมาแจกคลิปแบบ Mining Simulator 2 นะครับ เป็นแบบเมืองเมืองนะครับฟาร์มนะครับตอนนี้นะผมมาฟาร์มแป๊บนึงเนาะนะครับ ก็พอได้อะไรสักนิดหนึ่งนะครับผมเป็นที่ขุดดีๆ เปิดดีๆ สัตว์เลี้ยงดีๆมั้งนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเนาะว่าไงนะวันนี้นะครับนี่นะครับ หน้าตาของ map นะครับผม เดี๋ยวจะรันให้ดูเนาะนะครับ เอ่อ hub นี่เป็น hub ซีร็อก hub นะครับ ซึ่ง เอ่อ ผมจะแปะลิงก์ Discord เขาไว้ตรงลิงก์เมนปักหมุดด้วยนะครับ เว้ย ยังไงทุกคน คือไอ้ hub เฮียเนี่ย มันเป็น พูดไงเดีย มันเป็นแบบ เซฟ ยู ไอ อ่ะนะครับ แล้วผมก็มาฟาร์มใช่ไหม <laughs> ลืมลบ workspace นะครับทุกคน มาดูวันฟังก์ชันแรกก่อนเลยนะครับผม นะครับ กด Control ฝั่ง Enter เพื่อปิดเปิด ยู ไอ นะครับ อันนี้นะครับ Auto Mine Auto Throw Mining Arena เปิดสามอันนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะทำการขุดรอบๆนะครับ แบบ random นะครับผมที่อยู่รอบๆตัวเรานะ เราขุดไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเหมืองไหนก็ตามนะครับที่เราว่าไปนะครับ จะขุดไปหมดเลยนะ อัน อันนี้คือเราขุดเห็นไหมบล็อกขึ้นบล็อกขึ้น คุณไปที่อื่นก็ได้นะ แล้วก็เปิดเอานะครับ Auto Delete Block คืออะไรเอ่ย Automatic Delete Block from your account โอ้ทุย from your inventory อ๋อ ตรงนี้เหรอ บล็อกเหรอ บล็อก บล็อกเหรอ อ๋อ บล็อกในดินปะวะ ยังไงทุกคน บล็อก delete block ตุ่ม อ๋อ พวกที่มันเป็นบล็อกอะแต่ว่าเป็นแร่มันจะไม่ลบ เป็นบล็อกนี่มันจะไม่ค่อยได้ตังค์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแร่เนี่ยก็คือได้เยอะตังค์เยอะมากๆนะครับ อ๋อ เอ่อ นั้น ต่อไปนะครับ เป็นการ auto ore เนี่ย auto ore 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 คือแร่นะครับ เราจะขุดหาอะไรนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับผม คุณจะขุดหา ruby นะครับ คุณก็ auto ore ruby นะครับ แต่ ruby นี่หายากป่าวะ หาอย่างอื่นเนี่ย เลือกมันเลือกได้หลายแร่นะนะครับผม ก็เป็น copper แล้วก็ coal นะครับผม สองอย่างนี้เนาะ นี่คือ coal นี่คือ copper coal เห็นไหม มันจะ teleport มาหาแร่แล้วก็ขุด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 เลยนะครับผม จะง่ายมากๆเนาะนะครับ คุณสามารถแลกเลือกแร่อย่างอื่นได้นะ มีหลายอย่างเลยนะครับ อยากรู้ว่านี่คืออะไร น่าเป็นแร่ที่แพงน่าดูนะครับผม เอ๊ะ ไม่ไม่ teleport ไปหรือว่าไม่มี นี่ล่ะ แร่นี้ก็ไม่มี Starfish Starfish ไม่ดู ไม่ไม่เจอ โอ้มากเลยนะครับ พวกที่มันไม่ teleport ไปน่าจะไม่เจอนะ เพราะว่าเนี่ย เห็นไหมพอกดฟอสซิลเนี่ย ฟอสซิลเป็นอะไรที่หาง่าย เห็นไหมมันก็ teleport มาเลย เห็นไหม นะครับผม ขอปิดเนาะ เอาเอาดูมานี่เถอะ อันนี้เป็น location เนี่ย คุณสามารถ location ได้ Auto Sell Max นี่เราปรับเป็นตามที่กระเป๋าเราตันเลยนะ หนึ่งห้าหกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คือถ้ากระเป๋าเราเต็มเมื่อ หนึ่งห้าหกศูนย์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  อันนี้คือ มันก็จะทำการ auto sell ให้เรานะครับ เราปรับเป็นอย่างอื่นได้ด้วยก็ได้นะ เช่น สองร้อย อะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ดูนะ ถ้าเป็น สามร้อย สามร้อย ตุ่ม จากนั้นผมจะทำการ ตีให้ได้ สามร้อย สามร้อย โอเค เห็นไหม สามร้อย ก็มา auto sell ให้เลยนะครับ แล้วก็ได้ทำการวับกลับไปที่เดิมที่เราขุดเมื่อกี้นะครับ เห็นไหม คือสะดวกมากๆเลยนะ นะครับ เห็นไหม แล้วก็มี auto rebirth นะครับ rebirth ตรงนี้ แล้วก็มี teleport chance นะครับ นี่ผมปรับไว้นี่เป็น เออ ลืม ลืมติ๊กกล่องอีเวนต์ เชี่ย เมื่อมือคุณลั่น <laughs> นะครับผม แต่ว่าถ้าคุณเท auto teleport to chance เนี่ย นี่เห็นไหมมันจะ teleport ไปหา chance อันนั้นนั้นนะครับ เดี๋ยวขอปิดเสียงนะ เห็นไหมมันจะ teleport ไปหา chance อันนั้นนั้นครับ มี wood silver gold epic แล้วก็ legendary นะครับผม เห็นไหมนะครับผม แล้วก็มี protection block back after rebirth set mining point เป็นการเซตที่แบบที่เราแบบจะขุดลงตัวเลยนะครับ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ อี เอ็กซ์ พี player แล้วก็มีระยะทางบอกอะไรด้วยนะครับ ก็มี copper bone อี เอ็กซ์ พี บลาบลาบลานะครับ ขอปิดชั้นก่อนนะ ชั้นฟาร์มอะ สุดท้ายละ เห็นไหมมันจะปล่อยเรานะครับ ชั้นฟาร์ม ไหนวะ โอเค เดี๋ยวดูกันนะ Hide name ปิดชื่อเรานะครับ แล้วก็มี remove collection and accessory แล้วก็มี บลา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  นะครับผม Auto Mine เราเปิดอันนี้อ่ะแล้วก็ไปพร้อมกับ อันนี้ด้วยก็ได้ โอเคไหมแล้วก็ auto sell ด้วยนะครับ auto sell เดี๋ยวผมไปกดนั้นแป๊บนึงนะ auto claim spin auto auto กล่องตอนนี้ผมมีกล่องไหมเนี่ยเดี๋ยวขอปิดก่อนนะ กล่อง กล่องตัวเองสิ ไม่มีกล่องเว้ย ถ้ามีกล่องเดี๋ยวผมจะกดตัวกล่องให้ดูนะแต่ไม่มีกล่องอะนะครับ แล้วก็มี auto claim fish rewards นะครับนี่อะไรเนี่ย เอ๊ะทำไมกดแล้วไม่ได้ ครับทุกคน auto buy to auto buy เนี่ยมันก็จะ auto ตามที่เราเงินเรามีนะโอเคไหม จากนั้นเราก็ทำการ auto teleport to chest แล้วก็ auto farm ขุดไปด้วยเห็นไหม มันจะได้ดีกว่านะ ถ้าเรากระเป๋าหนาๆหน่อยเนี่ยอืมมันก็จะ ดีเลยนะครับผม เอ เอฟ เค ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนไปเลยนะตรง Auto Sell อะ Auto Sell Sell Max อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่น ตอนนี้ไม่หนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่นก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เดี๋ยวขอปิดไปนึงนะคือจะให้ดูบางอย่างนิดนึง ครับ เอ่อ มี Auto Buy Boost Teleport นี่ Unlock All Layer มันก็จะ Teleport ไปตรง sell ของทุก layer นะ จากนั้นมันจะ Unlock Layer ให้นะครับสำหรับเมืองที่เรายังไม่เคยไปนะเห็นไหม เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ New Layer ใหม่มาแล้วนะเห็นไหม ทีนี้พอคุณ Unlock Layer ถามว่าได้อะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอกดอันนี้นึงนะ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูนะว่าได้อะไรนะครับ อ้าวเหี้ย กลับโลกแป๊บ เอ๊ะยัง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 ไม่มาโลกนี้เลยแต่ว่าแบบ unlock ไปแล้วอ่ะเอองงปะล่ะนะ อืม ในเมื่ออุปกรณ์ผมเริ่มกล่าวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนิดนึงนะ แต่ว่าผมสามารถ teleport ไปได้นะครับ ใน world ต่างๆ เพราะว่าผม unlock layer แล้วเห็นไหมมาแล้วนะ ไหวปะวะ ไม่ไหว นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี่มี rejoin auto rejoin server hop auto server hop blah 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 นะครับ เอ่อมี color blah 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 มีแบบ อี เอส พี ต่างๆนะครับ อี เอส พี แร่ต่างๆ อี เอส พี fossil ต่างๆ ก็กด โอ้เปิด อี เอส พี enable แล้วแหลกเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น อี เอส พี ตรงไหนแต่ว่าแหลก ปรับแม่งเป็นเรนโบว์เลย โอ้ ตัดแรงเลยปิดกัน ไปแล้วนะครับทุกคน ประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็มี Generation อี เอส พี ด้วย บินได้วะไอสัตว์บินได้เฉยเลย นะครับ แล้วก็มีบอกข้อมูลเราตรงนี้บอกข้อมูลเรา webhook นี่เป็น webhook Discord นะครับผม นี่เป็น Open Shop นะครับ Open Shop ของเมืองต่างๆ Mountain แล้วกันดูเมือง Mountain Open Shop นะครับ นี่คือเมืองที่ผมอยู่ปัจจุบันนะครับผม อ๋อต่อไปแพงว่ะ งั้นเดี๋ยวต้องฟาร์มละนะครับ คือเราจะกด อะไรก็ได้อะ auto mine แล้วก็ delete box ชั้น auto ore ด้วยได้ปะวะ โลภจัดเลยนะครับแบบเดี๋ยวแม่งทุกอย่าง คือคุณจะไปแบบไหนก็ได้อะได้ปะ คุณจะไป auto แร่หรือจะ auto กล่องก็ได้นะครับ auto กล่องก็มันจะเทความหากล่องเนาะนะครับผมประมาณนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมได้กล่องแล้วผมได้กล่องแล้วหนึ่งมาหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดหยุดหยุดบอกให้หยุด หยุดหยุด ได้กล่องแล้วนี่กล่อง basic ใช่ไหม กล่อง basic อันนี้นะครับมันจะ auto เปิดให้ ตรงไหนวะ อย่าลืม อย่านี่ไงไงเดี๋ยวละ เลือก basic กล่องนะครับแล้วก็ทำการ auto open chest เราจะไม่มีแอนิเมชันก็ได้ผมจะให้มันดูมีแอนิเมชันนิดนึงนะ นี่เห็นไหม ก็ได้อะไรเอ่ย ได้ ระดับ คือกล่องนี้ผมได้ระระดับสูงสุดแล้วนะก็คือแบบได้แล้วอ่ะไม่รู้เอามาทำไม มี buy spin ด้วยนะ auto buy spin นะครับ auto spin ด้วย ก็ได้นะ แล้วก็มี buy chance buy กล่องเหรอ กล่องกุญแจวะนี่มันกล่องนี่หว่า buy กล่อง ก็ใส่จำนวนได้นะครับ จะไป auto แร่ให้ดู เป็นแร่ เอ่อ แร่นี้ป่าวะ ฟอสซิลไปเดียว ในกระเป๋าสิ ใช่ใช่เราผมกดตัว แล้วผมต้องใช้นั่นใช่ป่าวะในการ การไปโลกที่มันเป็นกระบาด หาในนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับมันไม่มีอะไรมากเนาะคือแบบใช้การง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาโต๊ะสุ่มไข่ให้ดูนะนะ มันไม่มีอะไรมากจริงๆนะ นี่ เฟกด้วยว่ะ ผมจะสุ่มไข่ของ ของ Stall X จะ teleport ไปใน Crystal Egg ก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการสุ่มให้เรานะครับ ซึ่งเป็นอันนี้เนาะ แต่ตังค์ไม่พอ เออเฮีย Underworld โอ้ Wolf Underworld X Underworld X แล้วก็จะ auto สุ่มให้เรา มีแบบ auto equip best pet ก็ได้ ถามว่าอะไรคือ auto equip best pet นะครับ เอ่อ การที่คุณต้องมากดตรงนี้เองเนี่ย ใช่ไหม แต่ว่าความจริงกดกดตรงนี้มันจะ auto แบบกดให้เองนะ ก็มีแบบ no hung animation ก็ไม่มีแบบเปิดขายแล้วมี animation ด้วย มาสำหรับคนการเปิดรัวๆนะ Factory ก็มี โอเค Factory teleport แล้ว teleport ไปที่ Git has come แล้วคุณจะมาที่ Comics Abyss Cyber Core Cyber Server Crystal Tower Molten Core Underworld For ฮะ Frozen S Hidden มาเนี้ยนะครับ ขอจบก่อนแล้วกันนะนะครับผม ก็ประมาณนี้อ่ะมันไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับ มันเป็นแบบเออง่ายๆนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะ เอ เอฟ เค นะครับ Auto Rebirth ก็มีนะครับ กด Auto Rebirth ไว้นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้านะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะลงยิงอะไรก็เลยมาอ่านแบบนี้นะครับ ไปละ บ๊ายบาย นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเหี้ยสามรอบ